นะเรามาดูเรื่องงานกันดีกว่านะคะเรื่องงานช่วงสามเดือนสุดท้ายนะคะก่อนจะถึงสิ้นปีเลยแล้วกันนะคะเป็นการ pick a card นะคะให้เลือกไพ่นะคะกองที่หนึ่งกองที่สองหรือว่ากองที่สามนะคะโดยในแต่ละครั้งจะ สับไพ่ใหม่ นะทุกครั้งเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้ไพ่ซ้ำกับกองอื่นแน่นอนนะคะก็แบ่งเป็นสามกองนะคะถ้าเผื่อว่าเปิดมาเนี่ยได้ไพ่ที่ยังค่อนข้างคลุมเครือหรือคำตอบไม่ชัดเจนนะคะขอเปิดไพ่นะคะอีกสำรับหนึ่งนะเป็นสำรับ Oracle นะเป็นไพ่จุดเทียนสองเป็นไพ่ Oracle นะเสริมเพื่อขยายความด้วยกันละกันนะคะอ่ะเริ่มเลยก่อนอื่นนะสับไพ่ก่อนนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวเองดูดวงมาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะแต่เป็นคนที่สับไพ่ไม่เก่งเลยนะ นะเป็นคนสับไพ่ไม่เก่งเลยนะอย่าถือสานะตรงจุดนี้นะคะแล้วเราก็มาดูคำทำนายกันเลยนะคะสำหรับไพ่กองที่หนึ่งนะ ไพ่กองที่หนึ่ง ไพ่กองที่หนึ่งนะคะ การงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะ อ๋อค่อนข้างจะสับสนวุ่นวายนะ ท่านที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยสามเดือนสุดท้ายนะคะของปีหกหกเนี่ย เรื่องงานก็ยังยุ่งเหยิงแล้วก็สับสนวุ่นวายมันจะมีความขัดแย้งทางความคิดมันจะมีการถกเถียงกันน่ะในเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะมีความไม่ลงรอยกันเนาะอืมก็จะเหมือนแบบ เหมือนไม่ค่อยเข้าทางกันอย่างเงี้ยแหละเหมือนไม่ค่อยเข้าทางกันไปเรื่อยๆจนจนถึงสิ้นปีนะอันนี้ไม่ได้พูดถึงว่าปีหน้ามันจะดีขึ้นหรือมันจะไม่ดีนะถามว่าสิ่งที่คุณสามารถทำได้นะ อ๋อคุณก็ควรจะ ว่ากันตรงๆเนาะคุณก็ควรจะดูทิศทางอะว่าทางไหนมันได้เปรียบอะเออน่าจะเป็นทรงนั้นมากกว่าแล้วก็อยู่เฉยๆเป็นหลักค่ะไม่ควรจะออก action อะไรมากมายนะเออเกี่ยวกับสถานการณ์ในส่วนของความขัดแย้งแบบนี้นะคะนะสำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะพยายามอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในความขัดแย้งเนาะ หมายถึงว่าถ้ามันเป็นความขัดแย้งที่ไม่ใช่เรื่องถูกหรือผิดแบบนั้นนะถ้ามันเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินถูกหรือผิดนะเราก็ไม่ควรเข้าข้างผิดถูกไหมแต่ว่าเราก็ควรที่จะแบบเหมือน save ตัวเองประมาณนึงอย่างนั้นดีกว่าค่ะเหมือนกับว่าเออเราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยนะถ้าเขาเลือกทางที่ผิดน่ะแต่ว่าถ้าเขาแบบว่าเออ ยังไงล่ะขอความคิดเห็นโดยรวมอ่ะเราเราเห็นแล้วล่ะว่ามันผิดน่ะเรา คิดว่าเราก็ควรจะแบบ สงวนท่าทีนิดนึงอ่ะไม่ต้องออกตัวแรงอย่างนั้นดีกว่าค่ะแต่ถ้าให้เราทำสิ่งที่ผิดเราก็ไม่ควรทำถูกไหมแต่เราอาจจะแบบเออเหมือนให้คนอื่นเขาแบบ ออกความเห็นไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณเนี้ย เดี๋ยวขอเปิด Oracle ช่วยละกันดูซิว่าทาง Oracle เนี่ยเขาเอ่อมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะเปิดเพิ่มอีก เอ่อสองใบนะคะ จริงๆคุณก็ผ่านมันไปได้นะจะเจ็บปวดอยู่ เจ็บปวดอยู่โดนอยู่เหมือนกันโดนอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะ ก็เอาเป็นว่าขอให้อดทนแล้วกันเนาะ อืมถ้าเพิกเฉยได้ให้เลือกทางเพิกเฉยอย่างนั้นดีกว่านะคะไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งประมาณนั้นเนาะนะสำหรับกองที่หนึ่งค่ะนะ ท่านที่เลือกกองที่สองนะเรื่องงานของคุณนะ เหนื่อย เหนื่อยท่านที่เลือกกองที่สองนะเรื่องงานของคุณน่ะ นะสามเดือนสุดท้ายเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยมากนะทำให้คุณน่ะ มันต้องเลือกอะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวถ้าเผื่อไพ่มันออกในลักษณะนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าถ้าคุณเอ่อเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วอะ อาจจะมีปัญหาทางครอบครัวนิดหน่อยเนาะเหมือนกับว่าเอาใจใส่คนทางครอบครัวน้อยลงอะเนื่องจากภาระหน้าที่ในการทำงานค่ะ หนักหน่วงเหลือเกินอ่ะเหมือนกับว่าคุณอ่ะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองเลยอ่ะงานนี้มันทำให้การเอาใจใส่คนในครอบครัวเนี่ย ลดน้อยถอยลงนะแล้วสำหรับคนโสดนะไม่ต้องพูดเลย ถ้าเป็นคนโสดอ่ะถ้าไพ่ออกในลักษณะนี้อ่ะคนที่คุณมีใจให้อ่ะบอกเลยค่ะ เขาแบบ เขาก็คงจะแบบ ก็คิดว่าจะไปจากคุณไหมอะไรแบบเนี้ยเออคุณไม่มีเวลาให้เขาอ่ะอืมเพราะว่าเรื่องงานนะถ้ามันเน้นในเรื่องงานเนี่ย คุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองเลย มันเป็นงานลักษณะงานที่เหมือนกับว่าคุณจะพึ่งพาใครแล้วมันก็มันไม่เต็มที่มันไม่แล้วใจอะประมาณนั้นอะสุดท้ายคุณก็คือจะต้องลงมาทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ได้หมายความว่ามันแย่นะจริงๆคนที่ได้ไพ่ลักษณะนี้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงไงทีเนี้ยถ้าให้เราเลือกอะอ่ะพูดกันตรงๆเนาะถ้าเราเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเราให้เราเลือกอะระหว่างเออเรื่องงานอะกับเรื่องครอบครัวถ้ามันเป็นครอบครัวที่แบบเออเป็นสามีภรรยามีลูกอะไรแบบนี้เนาะจริงๆอะใจเราอะก็เอ็นเอียงไปทางไปทางครอบครัวมากกว่าถูกไหมคะแต่ถ้าสมมติว่าคุณอะแบบ คือที่บ้านคุณอะ stable แล้วอะที่บ้านคุณนิ่งแล้วอะก็คือแบบเออครอบครัวคุณอ่าถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยภรรยาคุณก็จะดูแลลูกได้เป็นอย่างดีหรือว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะเนาะสามีคุณก็มีเวลาหรือว่าดูแลลูกได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นคุณก็คือตัดสินใจที่จะมาทุ่มเทกับทางการงาน นะในช่วงสามเดือนสุดท้ายเนี่ยอย่างเต็มที่มันทำให้เวลาที่คุณมีให้ครอบครัวมันก็ลดน้อยถอยลงอย่างนั้นนะแต่สำหรับคนโสดค่ะไม่ต้องพูดเลยค่ะถ้าไพ่ออกลักษณะนี้นะคุณเลือกการงานแน่นอนค่ะคุณไม่มองคนรักเลยนะทั้งทั้งที่ใจใจคุณอะใจคุณข้างในอะ คุณอยากคุยกับเขาคุณอยากสร้างสัมพันธภาพกับเขานะคุณอยากแบบไปต่ออะ แต่ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ ก็เลือกเรื่องงานเถอะค่ะจริงเนาะ เอ่อสามเดือนสุดท้ายเองนะเดี๋ยวต้นปีมาดูกันใหม่ดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนะมันจะส่งผลยังไงแต่ว่าสามเดือนสุดท้ายเนี่ยสุดๆค่ะหนักสุดๆเรื่องงานเข้มข้นที่สุดค่ะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สามนะมาดูกันว่าจะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะการงานนะสามเดือนสุดท้ายนะก่อนถึงสิ้นปี โอ้โห ดีเลยทีเดียวค่ะท่านที่เลือกกองที่สามนะการงานของคุณก็เป็นไปอย่างเอ่อ จะบอกว่าเรียบง่ายมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นน่ะคุณได้รับผลตอบแทนที่มันคุ้มค่ากับที่คุณลงทุนไปประมาณนั้นดีกว่าคุณได้ผลตอบแทนคุ้มค่า กับที่คุณได้ทุ่มเทลงไปอ่ะเหมือนว่าถ้าคุณใช้เวลามากเท่าไหร่ในการทำงานนะคะคุณให้เวลามากเท่าไหร่ในการทำงานผลที่คุณได้รับตอบแทนอ่ะมันจะได้คุ้มกับเหนื่อยคุ้มเหนื่อยของคุณอ่ะ คุ้มเหนื่อยหมายถึงว่าเอ่ออาจจะได้รับการโปรโมทหรือว่าเอออาจจะได้แบบมีความนับหน้าถือตาคือมันชื่นใจอ่ะเมื่อเมื่อเมื่อสิ้นปีอ่ะคุณก็จะรู้สึกว่าเออชื่นใจกับผลงานที่เราได้ทำมาเนาะที่เราทุ่มเทไปแบบนั้นอ่ะคุณก็จะมีคนแบบนับหน้าถือตาคุณก็จะรู้สึกมีความสุขนะที่คุณได้ทุ่มเทไปนะคะก็ได้ไพ่ดีทีเดียวค่ะนะคะก็ขอให้มีความสุขนะคะและขอให้สมหวังนะคะมีความสำเร็จทางหน้าที่การงานทุกคนค่ะ